สวัสดีปีใหม่ครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช้าแรกของปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ อากาศ สิบเก้า องศาครับ เดี๋ยวจะพามาดูแสงแรกนะครับ รับแสงแรกของ ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ในวัน แรกของปี นะครับ แสงแรกก็โผล่แล้วครับ จะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ดูพระอาทิตย์ ทอแสง อากาศเย็นครับ สิบเก้า องศา ยังไม่ยังไม่ถือว่าหนาวครับ ถ้าหนาวนี่เขาเท่าไหร่นะ ต่ำจาก สิบห้า มั้งเรียกว่าหนาวนะครับ ตรงนี้ยังถือว่าเป็นอากาศเย็น น้ำค้างแรงมากครับ ลืมหมวกไว้กลางกลางแจ้งครับ เปียกเลยนะครับเนี่ยหมวก หมอกหมอกจางๆครับ หมอกจางๆ บรรยากาศยามเช้านะครับ ไม่ได้ดูแสงแรกครับ จะรอดูพระอาทิตย์ขึ้น กับบรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นใบทุเรียนก็จะ ตกตกนิดนึงนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าเชื้อรา หรือพีอะไรนะครับ ขึ้นมาที่ต้น ต้นพยุงที่เราตัดทิ้งแล้วก็งอกขึ้นมา เดี๋ยวจะปล่อยขึ้นให้เหลืองเลยครับ แล้วก็จะเผานะครับ บรรยากาศยามเช้าเย็นสบายครับ ให้น้ำมังคุดหน่อยครับ ให้น้ำมังคุด เย็นนี้ครับเย็นน้ำค้าง เมื่อคืนนี้ไม่ได้ฉลอง ข้ามคืนเลยครับครับ เขาเขาดาวกันครับ แต่เขาขอนอนครับ นอนข้ามคืนสบายที่สุดครับ แต่ก็ต้องตื่นอยู่ดีครับเสียงพูดดังปึงปังปึงปังปึงปังนะครับ นอนมีสมาธิดีกว่านะครับ กินเหล้าเมายาแล้วบางทีก็ พลาดพลั้งในเรื่องคำพูดคำจา อาจจะหงุดหงิด ข้ามปี นะครับ นอนสบาย สวดมนต์นอนสบายครับ บรรยากาศยามเช้าครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ช่วงช่วงรอพระอาทิตย์ขึ้นก็จะ ให้น้ำ ทุเรียนเล็ก ค่อนข้างแรงไป วงสวิงแรงแรงไปหน่อยนะครับ เช้ามาได้ฮะ ใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับรถนี่ น้ำประปาส่วนภูมิภาครถ ตอนเช้ามาน้ำแรงครับ ได้หลายหัวเลย น้ำดำครับ นกหยิบนกหยิบ ตัวนู้นก็นกหยิบตัวนู้นนวลทองจันทร์ อันนี้ครับเผลอ เผลอลืมรดน้ำไปหน่อยเดียวครับ ร่วงหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม นกหยิบครับกำลังงามมากเลยครับ เผลอลืมรดน้ำ รดครับแต่น้ำไม่พอน้ำ คิดว่าพอแล้วครับไม่ไม่พอดีไม่ตายนึ่งหมดเลยครับดู อรุณเบิกฟ้า นกกาหากิน บรรยากาศยามเช้าครับ ขอให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ เหลืออีกสองนาทีจะทันไหมเนี่ย มันจะเกิน มันจะยาวเกินนะครับ บรรยากาศ ดีครับ เย็นนะเย็นจะเยือกเลยครับ น้ำมูกเริ่มไหลแล้วครับ ความเย็น ฟักทองก็ เอาไว้ให้มันแก่จัดๆเลยครับ นกการ้องเจี้ยวเจี้ยวไปหมดเลย นกเอี้ยง นกเอี้ยง ยังไม่ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้นครับพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นครับ มาลุ้นพระอาทิตย์ขึ้นครับ ไม่ทันแล้วครับ มันจะนานไปครับ คลิปนี้จะนานไป คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ